พี่ชื่อสาวรักษ์นะคะสุวรรณโภคาสาครค่ะ ชื่อเล่นชื่อพี่รักษ์ค่ะ
ทำอะไรอยู่
เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจค่ะที่หนึ่งค่ะ
ค่ะ
ก็คือที่เริ่มต้นเลยคือพี่เป็นกรดไหลย้อนนะคะ แล้วก็เป็นมาตั้งแต่ปี 48 นะคะกล่องส่องกล้องมาทั้งหมดเนี่ยประมาณ 11 ครั้งแล้วตั้งแต่ปี
อืม
48 ก็ประมาณว่าปีละ
ค่ะ
2 ครั้งอะค่ะ ทีนี้หลังจากนั้นก็มาเจอเอเจลนะคะ แล้วก็ได้ทานตัวอูมิกับเอ็กโซ
อืม
ก็รู้สึกว่าดีขึ้น คือหมายความว่า ชีวิตที่เราเคยแบบ ทานอะไรไม่ได้ แล้วก็ทรมานกับโลกนี้มาประมาณ 4-5 ปีเนี่ย
ค่ะ
มันดีขึ้นแบบเราลืมไปเลยว่าเราป่วยอะนะคะ
อื ม
แล้วก็ผลที่ได้ตามมาคือริ้วรอยต่างๆที่บริเวณลำคอนะคะ ซึ่งพี่จะใส่เสื้อผ้าปิดคอมานานแล้วเนี่ยก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็แถวแถวบริเวณนี้จะเห็นชัดกว่าที่อื่นนะคะ ส่วนโรคที่ถามหาเนี่ยจากที่ว่าเราเคยหาหมอเนี่ย2 เดือนหมอนัดครั้งหนึ่งพี่จ่ายค่ายาประมาณ
ค่ะ
19,000 บาทนะคะ
ต่อ
ต่อครั้ง
ต่อครั้งแล้วครั้งหนึ่งไปบ่อยไหมคะอ๋อ2เดือน
ต่อ2 เดือน ค่ะใช่ตอนนี้เนี่ยหมอลดยาลงมาเหลือประมาณไม่ถึง 8,000 บาทนะคะแล้วก็ทานบ้างไม่ใช่ค่ะค่ะก็ประทับใจตัว
โอ้ก็เกินครึ่งเลย
EXO UMI นะคะ